ที่ออกช่อเต็มทั้งต้นเลยค่ะเดินไกลสักนิดนึงค่ะชมวิวไปด้วยได้เรื่อยภาคอีสานเขาจะเรียกต้นคำอันนี้เป็นต้นหางลกยุงค่ะเขาจะแผ่กิ่งกา้านเับเพื่อน,เ,อนเห็นไหมคะเพื่อนเอนสวยไหมคะกำลังออกเลยค่ะกำลังออกช่อเลยค่ะ มาเพื่อน,เ,อนเห็นไหมคะเพื่อน,อนสวยไหมคะกำลังออกเลยคะ่ะกำลังออกช่อเลยค่ะมาต้นต้นคำเนาะทางที่ออกช่อเต็มทั้งต้นเลยคะ่ะเดินไกลสักนิดนึงคะ่ะ ชมวิวไปด้วยได้เรื่อยเพื่อนๆเ,เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะกำลังออกเลยคะ่ะกำลังออกช่อเลยค่ะบานจะสวยค่ะสีเขาจะสดมากเลยค่ะเพื่อนๆเ,เห็นไหมคะก็มีเรียบคลองสีนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีต้นไม้ปลูกไว้คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ค่ะนี่คือมะกอกนะคะมะกอกน้ำนะคะเป็นเพื่อนแต,แต่ความตั้งใจก็ทวงคล้ายๆหางนกยุงนะคะจะเป็นอะที่ออกช่อเต็ม ทั้งต้นเลยค่ะเดินไกลสักนิดหนึ่งค่ะชมวิวไปด้วยได้เรื่อยนี่ก็ต้นมะกอกจะมีต้นมะกอกแล้วก็ต้นหางนกยุงค่ะลิมคลองหลายอย่างค่ะจะมีต้นหางนกยุงมะกอกอาช่อหางนกยุง เรียบคลองสีค่ะเรียบคลองนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะเรียบคลองสีนะคะเพื่อนๆเขาจะมีต้นไม้ปลูกแหวนสดใสเลยค่ะ,ะเขากำลังออกช่อเนี่ยเว่นเว็นแว่น ช่อเขาจะเป็นแว่นๆคะเท่ากับอ่นนิวโปเมอนี่แหละค่ะแว่นๆแว่นๆช่อเขาจะเป็นแว่นๆค่ะเท่ากับอ่นนิวโปเมอนี่แหละค่ะเห็นไหมคะกำลังจะถึงแล้วกำลังออกช่อบานสะพร่งสวยงามค่ะ เขาจะเป็นพ่วงนะคะเพื่อนเมันจะมีช่อตูมช่อบานอะไรปนกันอยู่เนาะเวเวลาเขาออกช่อมาก็จะคล้ายๆเนาะกำลังเดินไปค่ะเพื่อนเมันจะมีต้นหนึ่งนะคะภาคอีสานเขาจะเรียกต้นคำอันนี้เป็นต้นหางนกยุงค่ะเขาจะแผ่กิ่งก้านนี่ค่ะ เห็นไหมคะกำลังจะถึงแล้วค่ะออกไปใหญ่ค่ะเห็นไหมคะแล้วช่องเขาก็จะออกเป็นแหวนเป็นแหวนช่อเขาจะเป็นแว่นแหวนค่ะเท่ากับอนิวโปเมอรนี่แหละค่ะภาคอีสานเขาจะเรียกต้นขมอันนี้เป็นต้นหางนกยุงค่ะ เขาจะแผ่กิ่งกาง้านพวงคล้ายๆหางนกยุงนะคะจะเป็นเขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนๆไม่มีใบมีแต่ช่อคลิปนี้ก็พาชมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ค่ะ เรียบคลองสีนะคะเพื่อนเพื่อนเขาจะมีต้นไม้ปลูกไว้เต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งกา้านอันไหนมีแต่ชอ่อเต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งกา้านอันไหนมีแต่ชอ่อคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพบกันใหมค่ค่ะนี่คือมะกอกนะคะ มะกอกน้ำนะคะเ,เพื่อนๆแต่ความตั้งใจก็จะริมคลองหลายอย่างค่ะจะมีต้นหางนกยุงมะกอกหางนกยุงค่ะที่ออกช่อเต็มแดงสดใสยอยู่ค่ะกำลังไปค่ะเ,เพื่อนๆนี่ก็ต้น มะกอกจะมีต้นมะกอกแล้วก็ต้นหางลูกยุงก่ะเขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนๆไม่มีใบมิตรช่อ,ชอคลิปนี้ก็พาชมเขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนๆไม่มีใบมิตรช่อ,ชอคลิปนี้ก็พาชม สวัสดีค่ะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆเ,เดินชมเรียบคลองกำลังออกช่อบานสะพั่งสวยงามค่ะเขาจะเป็นพวงนะคะเพื่อนๆ็นตาช่อหางลูกยุงเรียบคลองสีค่ะเรียบคลองนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ เต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งกา้านอันไหนมีแต่ช่อเต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งกา้านอันไหนมีแต่ช่อเต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งก้านอันไหนมีแต่ช่อคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ค่ะเวลาเขาออกช่อมาก็จะคล้ายๆเนาะ กำลังเดินไปค่ะเพื่อนเพื่อนมันจะมีต้นหนึ่งนะคะจะสวยค่ะสีเขาจะสดมากเลยค่ะเพื่อนเเห็นไหมคะก็มีมันจะมีช่อตูมช่อบานอะไรปนกันอยู่เนาะเขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนเพื่อนไม่มีใบมีแต่ช่อคลิปนี้ก็พาชม สวัสดีค่ะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆเ,เดินชมเรียบคลองเว่นเว่นเวนเว่น,นช่อเขาจะเป็นเว่นเว่นค่ะเท่ากับนิ้วโปเมอรน,นี่แะค่ะหางนกยุงค่ะที่ออกช่อเต็มแดงสดใสยอยู่ค่ะกําลังไปค่ะเพื่อนๆภาคอีสานเขาจะเรียกต้นคํา อันนี้เป็นต้นหางนกยุงค่ะเขาจะแผ่กิ่งกา้านนี่คือมะกอกนะคะมะกอกน้ำนะคะเ,เพื่อนๆแต่ความตั้งใจก็จะออกไปใหญ่ค่ะเห็นไหมคะแล้วช่องเขาก็จะออกเขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเ,เพื่อน ไม่มีใบมิแตชอ่อคลิปนี้ก็พาชมพวงคล้ายๆหางนกยุงนะคะจะเป็นะจะสวยค่ะสีเขาจะสดมากเลยค่ะเพื่อนๆเ,เห็นไหมคะก็มีนี่คือมะกอกนะคะมะกอกน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่ความตั้งใจก็จะช่อหางลูกยุงเรียบคลองสีค่ะเรียบคลองนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะเป็นแว่นเป็นแว่นช่อเขาจะเป็นแว่นแว่นค่ะเท่ากับอนิ้วโปเมอรนี่ระคะช่อหางลูกยุงเรียบคลองสีค่ะเรียบคลองนะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะจะสวยมากค่ะเพราะว่ากลีบของเขาจะยังไม่ร่วงมากนี่ค่ะเห็นไหมคะกำลังจะถึงแล้วคะ่ะเรียบคลองสีนะคะเพื่อนเพื่อนเขาจะมีต้นไม้ปลูกไว้